นะลูกนะอ่ะสรุปใหม่นะครับขอเอา2ตัวของผมให้จบก่อน2ตัวของผมอ่ะพี่เดย์ถือ2ตัวไว้
ครับผม
นี่จะได้มี2ตัวกับ3ตัวผมให้3ตัวคือ378นี่ให้ง่ายมากเลยถ้าเป็นเบิ้ลของผมมี22กับ55แถวบนคือเด่นมากเด่นมากก็จะมี78 18 73 13นะครับอันนี้ปิดชื่อเพจไว้อันนี้คือวันที่งวดที่5วันที่16กรกฎาคมนะครับไม่รับประกันผลโค้งสุดท้ายแล้วไม่มีคลิปมากกว่านี้แล้วเนาะนะครับอันนี้คือเด่นรอง38 52 22 55แล้วก็3ตัวคือ378โอเคใครอยากดูของพี่เดนะครับเลขที่อยู่ในซองเลขที่อยู่ในมือของพี่เดใครอยากดูขอหัวใจรัวๆหน่อย ใครอยากดูขอหัวใจรัวๆหน่อย อยากดูขอหัวใจรัวๆหน่อยโอเคคนอยากดูเยอะเลยมาเที่ยงคืนก็ไม่ย่อท้อ
ครับ ครับตอนนี้ก็เลยจะบอกว่าในห้องเนี่ยเหลือเพียงแค่3ท่านเท่านั้นนะครับรับอีกแค่3ท่านนะครับ
โอเค
@nakhenday @nakhenday จะได้ทุกหวยนะครับผมนะครับไม่เก็บรายเดือนนะครับแต่คุณเข้าไปลงทะเบียนตามที่แอดมินบอกนะครับทำตามนี้ตอนนี้เหลือแค่3คนสุดท้ายครับผม
ใช่ โอเคไปถามเขาเองนะ
นะครับ 2ตัวก่อน2 ตัว
อ๋อ 2ตัว อ๋ออันนี้เลขเพิ่มไม่เหมือนอาจารย์แบงค์คืออันนี้เหมือนกัน87เหมือนกัน
ครับ
13เหมือนกัน22เมื่อกี้มีไปแล้ว
ครับ
181 87เหมือนกัน22เหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนคือดูเองนะ68 69เอ้ย86 89 29กับ20 02แล้วแต่นะฮะแต่เลขเดียวกันก็คือ87
ครับ
81 22 13มีเหมือนกันที่ไม่เหมือนกันคือเหมือนกัน4ตัวไม่เหมือนกัน4ตัว
ครับ ครับ
แล้วแต่ถ้าทุนเหลือก็ซื้อ นะทุนเหลือก็ซื้อ
ครับ
นะพี่เดมาจากไหนนะ86กับ89เนี่ยมาจากไหน
เป็นเลขที่ชอบนะครับก็คือ
เลขที่ชอบเฉยๆจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่
ถ้าเกิดได้เห็นในไลฟ์สดเนี่ยบ้านใหม่ที่ผมซื้อให้แม่ที่รังสิตเนี่ยก็บ้านเลขที่168ผมจึงชอบ
อ๋อซื้อตามเลขบ้าน68 69อ๋อ
68 86 89 98
68 89 นะเลยชอบ20นี่มาจากไหนเนี่ย
ใช่ครับ 20เป็นเลขที่ชอบและมีอยู่ในสูตรผม
02 อ๋อ
ครับส่วน22เนี่ยวันนี้ไปทำบุญนะครับที่วัดศรีสาทองนะครับ รถเนี่ยดันสตาร์ทไม่ติด
อ๋อ ทะเบียนรถพี่เดย์ 2265ดันไม่สตาร์ทไม่ติดที่วัดศรีสะทอง
ใช่ ใช่ผมก็ตกใจเฮ้ยต้องเชื่อมแบตไหมต้องนู่นต้องนี่ไหมอะไรเงี้ยก็เลยโทรถามช่างนะครับก็ค่อยๆรวบรวมสติแล้วก็ขอพรกับพ่อเราหู
วัดพระราหู
แล้วก็สตาร์ทติดเลย
ดูสิดูสิ มาแง้ว มาแง้วน้อยจะบอกเหรอลูกอ่ะมาแง้วน้อยชอบเลขไหนลูก ชอบเลขไหนลูก อ่ะยังไงต่อ
ครับผมก็เลยชอบเลข22นั่นเองนะครับต่อไปเลข3ตัวนะครับ
3ตัวแล้ว
นะ ก่อนจะบอกเลข3ตัวแบบนี้ครับคำว่าเลขอั้นเนี่ย คุณอย่าใช้เป็นเหตุผลโทษนะอย่าใช้เป็นข้ออ้างเพราะว่า
ว่าจะไม่ซื้อ
ไอ้เลขอั้นเนี่ยที่ผมถูก58มันอั้นใช่ไหมปกติเล่นตัวละ 5,000 ใช่ไหมใส่แม่งเลย10,000ผมมั่นใจ ก็แค่ใส่เพิ่มไป
ว่าน้องให้
ใช่สิไม่มีเงินเยอะเท่ากับพี่เดย์ก็เปลี่ยนใหม่จากเล่นตัวละ100ก็เล่นตัวละ200ซะ ก็ไม่อั้นแล้ว นะครับเป็นวิธีการแก้เผ็ดเจ้ามือนะครับก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับเอาละต่อไป
ใช่ อันนี้บอกนิดนึงว่าไม่ได้มาจากลูกปิงปองน้องทั้งหมดอันนี้มาจาก2เลขนี้มาจากเลขบ้าน
ใช่ครับ
ใหม่ที่พี่เดย์ซื้อให้แม่
ครับ
อันนี้มาจากเลขรถที่มันสตาร์ทไม่ติดที่วัดพระราหูวัดศรีสะทองวันนี้
ครับวันนี้
คือ
ครับ
2265นะครับที่พี่เดย์นะครับไปซื้อแล้วทำไมไม่ซื้อ65ซื้อแต่ 22นะใครจะชอบ65ก็ซื้อไป29นะ29มาจากไหน
ก็ซื้อแค่นั้นแหละ 29กับ20เป็นเลขสูตรผม
อ๋อ29 20เป็นเลขสูตรของพี่เดย์ไม่เกี่ยวแต่ 13นี่ปิงปองน้องนะโอเค
ใช่ใช่ ใช่ครับผมต่อไป3ตัวนะครับแทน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 แท
โอ้ 3ตัว3ตัวก็ไม่ทิ้งไปจากลูกปิงปองนะ
น จอด จอด
3ตัวไม่ทิ้งไปจากลูกปิงปองเพราะว่า378 387ก็บอกไปแล้ว
จอด แคปจอด นะครับ
678โอ้โห687 อ๋อก็คือเอามาจาก87นั่นแหละแต่วิ่งไง387
ครับ
187 687
ใช่ครับ
287แล้วพวกนี้ก็คือมาจากปิงปองน้องหมดเลยแต่พี่เดหาคือคิดว่าจะออก3ตัวบนก็เลยเอาไปวิ่งไง3 1 6 2เอาไปใส่
เอาตรงๆนะครับผมหมุนตั้งแต่0ถึง9ครับแล้วลงท้ายด้วย87
ก็ไปวิ่งเอาเองอาจจะเป็น587ก็ได้ทำไมไม่เขียน587ไปเพราะว่า
ไปหมุน <coughs> หมุนเอา
587ก็ที่เป็นแบบว่าราคาของเล่นน้องไง 587ใช่587 ราคาของเล่นน้อง
ใช่ครับ เติมไปก็ได้ 587
ใช่587ก็ของเล่นน้องที่ซื้อกอซิล่าซื้ออันนั้นให้น้องไง เป็น587
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแคปอีกรอบหนึ่ง
ลืมใช่ไหมล่ะลืม 587แต่ไม่ได้ชอบ
นะครับ ไม่ได้ลืมหรอกแต่ว่าแค่บอก
อ๋อเพราะ
เป็นสูตรไปเลย
มันออกไปแล้วมัน58มันออกไปแล้ว
บอกเป็นสูตรไปเลยครับว่าให้ทุกคนหมุน0 8 7 1 8 7 2 8 7 3 8 7 4 8 7 5 8 7 6 8 7 7 8 7 8 8 7 9 8 7
587 687 787 โอ้ย เฮ้ยแต่787นี่ สวย
787
787เลขตุ๊กตาน้อง เลขตุ๊กตาตัวนี้นะเป็น787พอดีเลยนะ
ครับ หลักๆเนี่ยครับแคปเอาครับ
นะ
แคปเอา
168ก็มาจากบ้านนะ186มาจากเลขบ้านอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับ
แล้วแต่ไปวิเคราะห์เอาเอง
แล้วก็เป็นเลขที่แม่ผมเข้าโรงพยาบาลไปด้วย
1 อ๋อเหรอเป็นเลขห้องหรือเลขเตียง
816 ใช่ 816 เป็นเลขห้อง
เลขห้อง186 816
816
816ทำไมไม่เขียน816ล่ะ
ก็จะเขียนอันเนี้ย
อ๋อเหรอไปโต๊ดเต็ง
คุณผู้ชมเต็งโต๊ะไป ตามนั้นแหละมันเลขเดียวกันแหละนะ
นะโอเคเผื่อจะเป็น3ตัวล่างหรือ3ตัวบนก็ได้
ใช่เป็นเลข3 ตัว
แล้วแต่ เลข3 ตัว
นะครับ
นะบางทีพี่เดดันไม่ไปโผล่3ตัวหน้าก็มี
ใช่
เนาะ3ตัวหน้าก็มีแต่3 ตัวหน้าจะคนถูกน้อยหน่อยเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่กันยาก
นั่นแหละ ครับ ครับ
นะครับโอเคหมดแล้วเนาะ
ประมาณนี้ ครับผม
นะหมดแล้วอันนี้คือเลขของพี่เดนะครับ
ใช่แล้วครับ
โอเคโอเคนะแคปไปเองนะนี่คือเลขของน้องเพชรก้า นะเลขของน้องเพชรก้ามีแค่นี้ถ้าใครงบน้อยก็ซื้อตามเลขของน้องเพชรก้าเฉยๆ นะแต่เลขพี่เดที่เอามาให้ดูเพราะว่าพี่เดเขาถูกหวยบ่อยมากนะก็เลยแล้วแต่นะครับแล้วแต่ ใครตีความว่าไงได้อีกนะจะมันจะนอนแล้ว บางคนจอบบอกชอบ578ก็ขอให้รวยนะครับนี่